โอเค ด้วย มาแล้ว
เอารับมา
เอาน้องน้องน้องเอากระทิบกระทิบกระทิบ
ขึ้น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 
เดี๋ยวเลย
เปิดหน้าก่อนนะ เอาเรียนด้าน ดรทิติพงษ์นองเอ็นมันผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ อาจารย์จนานิจรานนท์อดีตหัวหน้าแผนกช่างยนต์และอาจารย์อำนวยห้อมขาว หัวหน้าแผนกช่างยนต์คนปัจจุบัน และเพื่อนเพื่อนที่เก่าช่างยนต์ทุกท่าน ผมจันเจริญพุทธวาสี ได้เพื่อนได้บอกไม้ให้ช่วยว่าให้บอกกันทักที่ว่าหลายปีแล้วสามสิบกว่าปีเราไม่ได้พบกันเนี่ย ถึงเอาวันนี้ ยี่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยต้องหากาวกับมันเป็นวันดีแล้ว เวลาก็เหมาะแล้วถึงเพื่อนมาได้บอกกันกับมากันประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะวันนี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าเลยเพื่อน
เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มา ประหยัดประหยัดพอเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากันจากหลายๆทีนะ สามสิบกว่าปีได้แล้วเนี่ยมาบอกกันถึงกินเย็นยังได้อย่างเลยพอ
ถือว่ามาเลยนะ
อ่า
เอ้ยคนเริ่มตามเองดีกว่า
ฮะ
เอ้ยคนเริ่มตามเอง
ได้กองเลย
เอาเราเรามาบอกวันนี้นะไม่ได้ไม่ได้มีกิจกรรมเลยว่าอะไร แต่ผมก็เสริมว่า ผมก็เสริมว่า เราจัดงานเร็วไอ้มันมีท่าทางนิดนึง ในเมืองมีอะไรเทคนิคเราอะนะเทคนิคเราอะมันอย่างคาดไอ้ไล่ไล่ไล่สิ่งไล่อย่างไง พอพ่ออทิติพงษ์มานี่แกบอกว่าเราต้องพัฒนามีอะไรของเรา ผมก็ในฐานะที่เพื่อนรวมเรานี่เยอะเพื่อนเรานี่อายุก็มาแล้วน่าจะช่วยเหลือทางวิทยาลัยเราได้เนี่ยในฐานะเราในน้ำอย่างยุ่น อาจารย์อำนวยก็บอกว่าอีถ้ำน้ำตกตีหน้าตรวจ กับผมบอกว่าให้เขียนโครงการมา
ตรวจตอนไหนตรวจตอนไหนตรวจตอนไหน
เออ
ตรวจตอนไหน
ให้เขียนโครงการมาเร็วกันเร็วกันว่าให้เขียนโครงการมาให้
ไอ้ก็เป็นกูดิ้นสุดแรงเลยเนี่ย
เออแล้วพอประมาณเดาไหนก็เคยว่ากัน แต่ว่าพ่อหมอจะนำเสนอให้เราเรารู้ดีว่าผมไงว่าเทคนิคอาจจะเดินไปทางไหน เพื่อพัฒนาให้มันเจริญขึ้นอ่ะเราจะได้เห็นจะได้สบายใจ ผมก็ขอเชิญท่านดรทิติพงษ์นองเอ็นมันขึ้นมานำเสนอครับ เปิดงานก่อนครับ
ก็ พี่หน่วยนะครับหัวหน้าแผนกช่างยนต์ นะครับแล้วก็การธนา นะครับแล้วก็ศิษย์เก่า ของช่างยนต์ รุ่นไหน
สองห้าสองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ดนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับและท่านผู้มีเกียรติด้วย ก็ดีใจครับที่ ได้มีโอกาสมาพบกับพวกเรานะครับจริงๆจันเจริญ
เคยกินน้ำเย็นบ้างมากินน้ำแดงไหม
เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนม.สามนะครับที่รัฐภูมิยา ก็มาเจอกันโดยบังเอิญเหมือนกันแต่จริงๆก็ก็ก็ยังจำเขาได้ตลอดนะครับ ถึง ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ พูดถึงปีหนึ่งนะตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมแปดนะครับ ก็ เราเป็นคนรัตภูมินะผมไม่ใช่คนไหนๆนะคนคนสงขลานะครับ ก็คิดว่าเออมีโอกาสก็มาทำงานบ้านเองนะทำงานที่บ้านเอง จริงๆผมเป็นผู้อำนวยการครั้งแรกที่ พัทลุงควนนุ่นนะครับครั้งแรกเมื่อปีสี่สิบและถึงอยู่ที่นั่นเจ็ดปี ที่เจ็ดย้ายมาอยู่นาทวี ที่รายการอาชีพ ก็สักสิบปีนะสิบปีประมาณสิบปีว่าว่า ถึงมาอยู่ที่นี่ ก็คิดว่าเทคนิคหาดใหญ่จริงๆผมก็มีน้องน้องน้องชายเนี่ย เรียนเทคนิคหาดใหญ่ในสองคน คนสุดทองและคนน้องเพื่อนเนี่ย คนโตเอออีกคนหนึ่งน้องน้องบ่าวอีกคนสองคนมาเรียนเทคนิคหาดใหญ่ช่างยนต์พี่น้อยไม่รู้สอนไหมนะแต่ว่าสอนนะแต่น้องบ่าวก็ทำงานอยู่ที่กาจิมนาวีแล้วถึงคนสุดทองเนี่ยจบช่างโยธาเป็นนายช่างกรมทางหลวงอยู่ ก็คิดว่าพอคิดตรงนี้ปั๊บก็เหมือนบ้านเองนะคิดว่าบ้านเองแหละมาอยู่เทคนิคนะ แล้วก็โดยความตั้งใจก็ไล่เรื่องว่าเออเรามาช่วยกันทำงานก็ได้คุยกับเนี่ยหัวหน้าภาค หัวหน้าภาคตอนนี้เรียกหัวหน้าภาคหัวหน้าแผนกเดิมนะต้องเรียกหัวหน้าภาคเพราะว่า มันวันนี้เรามีปวชปวสอะไรก็ปริญญาตรีด้วยมีช่างช่างไฟฟ้าที่ปริญญาตรีแหละ ก็เลยก็เรียกหัวหน้าภาคหัวหน้าแผนกคือ แห่งเดียวแห่งเดียวนะก็ว่ากันนะผมติดหัวหน้าภาคเลยตอนแรกมามาไม่ไม่นี่ก็อย่างเรียกหัวหน้าแผนกแต่ก็เรียกหัวหน้าภาควิชาเอ๋อหัวหน้าภาคก็หัวหน้าภาคจุดจิน นะมันมีมีซองเดียวมีหัวหน้าภาควิชากับหัวหน้าแผนกเท่านั้น อะไรบ้าง นะครับพอนั้นพอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บก็คิดว่า สิ่งที่ต้องทำให้เทคนิคก็หลายอย่างนะผมก็ได้พูดคุยกับ กับหัวหน้าภาคพวกเพื่อนเพื่อนต่างหลายเนี่ยบางคนก็โชคดีแต่ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนบ้าง นะครับแล้วก็ เราก็อายุไม่น้อยแล้วนะ เรือจากปีหกห้าเกษียณแหละไม่นานนะครับหกห้าเกษียณนะผมเนี่ยอีกหกปีนะหกปีเนี่ย มาอยู่แล้วปีหนึ่งนะแล้วก็เจ็ดนะก็ว่าอยู่แล้วแต่ว่าก็ไอ้เรื่องจากข้างหน้าแบบปีก็ว่ากันแต่สิ่งที่ผมคิดก็คือว่าวันนี้เนี่ย เราต้อง มาเอาถ้าง่ายๆว่าที่เรียนใช้เจ็ดสิบแปดปีนะ คือยาวเลย ตั้งมานานมากท่านก็เห็นแล้วแต่คนที่เรียนที่นี่เนี่ยมาก ห้าพันกว่าคนตรงนี้นักเรียนทั้งหมดห้าพันหกร้อยกว่าคน นะ เราคาดเคลนไล่เรื่องนะผมมาเลยแล้วไล่เรื่องต้องยอมรับกัน อาคารสถานที่ก็ต้องยอมรับว่าคือคือมันนานนะครับมันนาน นี่คือสิ่งที่เห็นชัดๆท่านก็เข้าไปก็เห็นอยู่เลยสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ผมว่าต้องปรับปรุงอีกเยอะแล้วนะ เพราะเราอยู่ในเมืองนะความในเมืองเนี่ยถึง โดยเวลาที่มันยาวนานได้ต่างๆมันก็ก็ก็ธรรมดานะมันก็ทรุดโทรมไปบ้าง เขาคาดเคลนไล่เรื่องแต่พูดว่าเออวันนี้เรามาพูดคุยแล้วตั้งหลักไล่เรื่องว่าเอ้ยเราต้องต้องเร่งกัน เรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรื่องของอาคารสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยที่จะทำให้ เรามองไปข้างหน้าหลายๆปีนะสักยี่สิบปี นะครับ ปกติผ่านมาถ้าเรามองย้อนหลังไปสิบปีนี่เราอาคารเรียนนี่แต่จะบอกว่าได้มาหน่อยนะ เราจะไปเล่นะจะเป็นอาคารโอเคข้างหน้าจริงแต่เป็นอาคารนานาชาติก็เป็นอาคารสถาบันอยู่ด้วย แล้วก็มันจะเป็นห้องพักอยู่นะเป็นว่าเมื่อโรงแรมอยู่ ห้องเรียนไม่ได้เพิ่มแต่ว่าวันนี้เราเรายังยังยังไม่ว่าถ้าเป็นหน่วยอะไรกันว่าห้องเรียนก็ไม่พร้อมนะเรายังคาดคาดเกินเกินอยู่ แต่พอผมมาอยู่ปั๊บผมก็เออเอาบันผือบางนึงอันที่นึงก็คือเชิงรุกและเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ต้องเร่งเต็มที่นะครับซึ่งแวดล้อมอาคารท่านที่เราทำใหม่พร้อมปรับปรุงอย่างรวดเร็วแล้ว ก็ก็ไปได้ลำนึงนะคือว่าบรรดาตันไปเล่กันอะไรกันว่าบันผือโดยอาศัยว่า ทางครูทางเด็กก็ช่วยกันในที่เราเราช่วยกันได้ ที่จะต้องปรับปรุงโดยเจ้ามานก็ทำกันไป โชคดีที่ว่าในช่วงแต่ผมมาอยู่เนี่ยนะเอาเป็นว่าตรงเนี้ยก็จะมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาก็ช่วยเรื่องเอาเป็นว่าร่างกายที่มันรัวๆทั้งหลายเนี่ยก็ได้พยายามเร่งรัดกันไปเอาเป็นว่านั้นเพราะว่าถ้าเราไปทำข้างในแต่ว่าร่างกายรัวนี่มันก็ทำยากนะอันนี้นี่นี่คือสิ่งที่มันมันจำเป็นเอาเป็นว่านั้นเราพูดเรื่องจริงให้ฟัง พอเสร็จแล้ววันนี้ก็เดินได้ไประดับนึงแล้วอาคารต่างๆที่มันมีความจำเป็นเร่งด่วนพวกก็เร่งกันไป แล้วก็ มันหมานี่มันหมาจริงๆถ้าปีน้อยกันอะไรกันแหละนะผมไม่อยากเล่นแต่ว่า คือตรงนี้มันก็สำคัญกับการพัฒนามันต้องวางแผนเป็นระยะว่าเราจะทำอะไรกับเรื่องนี้ แต่ปีห้าเก้าที่หกศูนย์เนี่ยวันนี้น่าจะชัดคือผมไปข้องออกลงมาได้แล้วลังนึง ยี่สิบเจ็ดล้านสามสามพันตารางเมตรนะ ไอ้สามพันตารางเมตรสร้างปีหน้าจริงแต่ช่องปีถึงได้ฉายอันนี้โอเคไม่ว่ากันในสิ่งที่เร็วๆก็ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะได้มา เพื่อชดเชยในส่วนที่ราคาที่เราคาดแคลนบางที่ เอาเป็นห้องเรียนไม่ค่อยพออะไรกันนะผมอยากจะมีป่าไม้วันนี้แต่คุยกับทีมงานต่างเล่าว่า อยากให้แต่ละช่างเนี่ยมันต้องมีอาคารสร้างพันตารางเมตรแล้วจบในตัว วันนี้เราไปเล่ช่างก่อสร้างนะช่างโยธา ไฟฟ้า สำรวจเนี่ยร่างเดียวกันนะพี่ด้วยนะถูกไหมไอ้นี่เรามองมองภาพรวมว่า อยู่กันเด็กมากอ่ะต้องพี่ด้วยเป็นพันช่างยุ่นนี่ นะแต่ถึงช่างไฟฟ้าก็ไปโปรย ช่างก็พวกชื่อเยอะเด็กห้าพันว่าต้องแช่ๆไป ถึงผมมองว่าถ้าเราไม่ทำเป็นผู้เลยไปคุยกับผู้ใหญ่นะคุยกับตันเลขาเราเลขาเนี่ยว่าตะวันบือได้เงี้ยใหญ่เนี่ย คือให้เรารับแต่เด็กแต่ว่าอาคารไม่ให้ไม่ได้เลยผมก็เลยว่าเนี่ยตั้งใจตัดลาวไปด้วยรู้ไหมแต่ผมพอดีปวดตรงๆว่าอนุมัตินางอยู่ในส่วนหน่อชอบเพื่อนผม ตั้งใจตัดลาวพองอกกลมนี่ประมาณร้อยลาดีตัดออกสิ่งก่อสร้างเนี่ยเทคนิคนี้ทำตาโทษกันลาวมันโทษมาคืนนั้นก็บอกว่ามันก็ข้อ ว่าบรรลือหัดใหญ่อย่าตัด อนุมัติส่วนหน่อชอนะนั่นเพื่อนไงอนุมัติอามัติกับกับอีกคนหนึ่งวิทยาก็เป็นประธานกรรมาธิการนะ ครับเราก็น่าจะหนิ่งนะน่าจะได้ชัดเจนนะ เรากล่าวว่าต่างคนต่างไฟกันต่างเปลี่ยนนะนี่ต้องยอมรับนะก็ต้องพยายามประสานแต่สุดท้ายก็น่าจะหนิ่งแหละ นะครับในในยี่สิบเจ็ดล้านอันนี้ที่มาที่ไป ส่วนในอื่นก็คือ การพัฒนากันเนี้ยก็ต้องต้องช่วยกันคิดว่าคือมันเหมือนกับว่าลูกหมากไง นะแต่งบประมาณมันจำกัดยกตัวอย่างไงวันนี้เนี่ยสิบห้าล้านเนี่ยเป็นการจ้างครูนะเป็นครูจ้างสอนหรือเจ้าหน้าที่นี่สิบห้าล้านต่อปีนี่เล่าให้ฟัง อีกสิบห้าล้านเนี่ยเป็นค่าจ้างครูที่เกินภาระงานคือการสอนนอกเวลา นี่สามสิบล้านแหละ นี่เราเล่นกันตรงๆนะ ซึ่งงบมันที่ได้มากมันก็บอกว่าอีไปพัฒนาก็ไม่ง่ายนะทำไมไม่ประหยัดกันจริงๆเนี่ยแต่วันนี้ผมมาว่างรายละเอียดว่าต้องประหยัดกัน ไอ้ไรที่ประหยัดได้ประหยัดเพื่อเอาเงินมาปรับปรุงซ่อมแซม ทำอาคาร โอ้ยมันไม่ไม่หายนะถูกไหม คืออาการโกยไม่ไม่หายผมอยู่โรงเรียนคือคือผมบุกเบิกคนนุ่นรอยรายให้ผมพื้นที่แต่ผมสร้างไม่ทั้งหมดแต่ไปเลยที่ตุงบอกยวก นะแต่คนอยู่กับลุงไปเห็นนะที่ตุงบอกยวกเรียนจะม่วง ไม่อยากทำโรงเรียนไม่ไอ้ทำดีไม่คือมันไม่อยากพออยู่นาวีโอ้มันมันไม่มันไม่ได้โกในนั้นคือมันเปิดปีสามเจ็ดก็ไปต่อยอดเขาแต่ทีนี้จะที่เป็นปีแต่กินเลยไม่ง่ายนะแต่วันนี้คิดได้แหละไม่ปลือก็จะขยับก่อนปลือเดี๋ยวมีมีแผนความคิดอยู่เลยคือคือคุยกันหลายๆคน นะ วันนี้ก็อาศัยฝักบวกเหมือนกันอันนี้ อบจนะสนามฟุตซอล ก็อาศัยว่าหนึ่งเรารู้จักเขามั่งอยู่นะพวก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 การเมืองเนี่ยเอาเป็นว่ารู้จักมั่งเราผมตามมานาวีอาจจะว่าได้ช่วยเลือกเกื้อกูลกันมาถึงมาพนวกกับทีมของ ของจันเจริญเนี่ยช่อจอจำลองก็เป็นรุ่นน้องก็เส้นเราคน ก็ตอนนี้เข้าวาระสองนะวาระหนึ่งวาระสองเลยเรื่องห้าล้านเนี่ยน่าจะช่วยเลยก็ได้สนามฟุตซอลมา มาลงที่หน้าจังเชื่อมอันนี้คือคือห้างอบนอกนะคือผมบอกเลยวันนี้ ใครก็แล้วแต่ที่ได้รู้จักกันเนี่ยถ้าว่าช่วยเทคนิคได้ก็ห้างอบไม้มั้งเพราะลำพังงบกลมเนี่ยบางทีมันอย่างที่บอกมันได้มาไม่พอหรอกมันนิดเดียว นะนี่นี่คือคือน่าจะได้ด้วยในปีหน้าคืออาคาร โรง สนามฟุตซอลที่มีโดมเรียบร้อยก็ตาก็ว่าสนามฟุตบอลก็โชคดีคือได้มาปีที่แล้วห้าล้านนะก็ไม่ใช่ที่แต่แกก็แหละ ก็เอาตรงนี้น่าจะจบเรื่องสนามกีฬานะไอ้นั่นคือได้งบหนองมาด้วย สิ่งก่อสร้างเริ่มได้เข้ามาเลยนะไอ้นี่คือปรับตัวกันไปหลายๆทาง ถึงการประหยัดอันนี้ไล่บางประหยัดนี่ วันนี้เราไม่ติดตั้งนะคือคือคือ save save ได้พอสมควรเลยครับ เนี่ยคนนู้นก็ทำนู้นทำนี้ก็กระแจกันไปเพราะว่าเมื่อก่อนลูกแต่ละคนก็ลำบากพี่ไง ก็ต้องดูแลปาเนกดูบางวันได้มีบางแต่เริ่มไปได้ถึงอีกอย่างหนึ่ง เมื่อผมมาอยู่เนี่ยผมพยายามรณรงค์ว่าให้เด็กกับครูที่ช่วยกันพัฒนาปรากฏว่าในช่วงตั้งเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย ได้เรื่องนะที่เกิดขึ้นแต่ไปเล่นน้ำน้ำตกที่มันมุนมุนขึ้นบนนี้มันมันมันเละนะที่นะว่าขันหนึ่งสองกันนะ มันดอกมาเกือบหลายปีนะก็บอกว่าหลายปียังแต่ว่าผมใช้วิธีนี้ว่า เอ่อ เด็กติดตกกิจกรรมมัน แต่ที่ไปก้าวขายทหาร เราบอกเด็กพวกนี้ล่องผู้ช่วยกันมาพัฒนาเรื่องเราสิเราก็ได้ผลวันนี้ทุกคนมาช่วยคือทำให้พระเนกมันรู้สึกว่ามันเด็กมีพลังอ่ะ ก็ได้ผลนะเอามาช่วยกันออกแรงกันมั่งได้ปะเนี่ยปรากฏว่ามันก็ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะคือ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเห็นชัดว่าพอผมผมคุยกับทีมงานกิจกรรมเอ้ยปรับวิธีคิดตรงนี้นิดนึง แต่ตีว่าเด็กไปก้าวไกลทหารคือธรรมดาเด็กมันไม่มาก้าวเต้มั่งเลยมั่ง มันก็มันก็เราแต่วัยรุ่นถูกไหม แต่ไปก้าวขาห้าวันเจ็ดวันถ้ามันเป็นพฤติกรรมมามันก็ไม่เอาเป็นว่าเออมาบำเพ็ญประโยชน์ช่วยโรงเรียนเนี่ยเราก็ได้ผล อ่าได้ผลคนก็เริ่มพวกเราเองเริ่มคิดว่าเออมันน่าจะจ่ายได้ ใช่ไหมน่าจะจ่ายได้ดีว่าเอาเด็กไปก้าวขายที่อาวันคือมันสุดท้ายก็อาจจะเปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างก็ว่ากันไปอันนี้ผมผมเป็นสัมพันธ์นะบอกทุกกิจกรรมนี่ผมผมจะเข้าไปพบเข้าไปคุยเข้าไปติดตามไปดูแลเลย เชื่อไหมผมมาอยู่นี่ปีนึงนะผมไม่มีวันหยุดนะเจ็ดวันผมทำงานเต็มที่ผมอยากได้พิสูจน์ได้ว่าเออเราอยู่แล้วเราอยากจะทำอะไรมันเกิดเราอยู่ที่ไหนกันเลยแต่ผมก็ อยู่บนนุ่น ปีสี่ศูนย์ปีสี่สี่ผมได้เรียนประธานอ่ะสี่ปีนี่โรงเรียนไม่นะ อยู่หน้าวีผมก็ทำโรงเรียนได้ประธานครั้งหนึ่งนะปีสี่แปดผมอายุสี่เจ็ด แต่ถึงประเมินช่องหมอซ้อก็ดีมากันเอาวันนั้นผมก็เออแต่ถ้ามาผมทำไม่ก็คือครูบาอาจารย์ที่มาก็ช่วย ถึงมาอยู่ตรงนี้ปั๊บก็คิดว่าเออเทคนิคหาดใหญ่คือมีความพร้อมนะ เด็กเก่งครูเก่ง โอกาส เรื่องเด็กไม่ต้องไปไปกังวลมาคือคนอยากมาเรียนแต่ทำเพื่อให้เกิดคุณภาพทำเพื่อให้เกิด การรวมแรงรวมใจของพวกเราทั้งหมดผมเหมือนกับเป็นตัวประสานหรอกทำไรได้ไม่มากหรอกอ๋อนะแต่ก็ดูแลทุกเรื่องใส่ใจทุกเรื่อง นะแต่วันนี้ผมคิดว่าถ้าท่านมีโอกาสตามเข้าไปในเฟซประชาสัมพันธ์จะได้รู้ว่า
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเนี่ย
ในช่วงหนึ่งปีที่ผมมาอยู่นี่ทำไรบ้างเกิดทุกวันภารกิจนี่เกิดทุกวัน โดยอาศัยเนี่ยมีหน่วยเรื่องต่างนี่หัวหน้าผานี่เก่งมากทีนี้ผมใจวิธีการว่าหัวหน้าผาเมื่อกับทีมบริหารผมเป็นกรรมการบริหารผม
พี่นวล พี่นวลผมปี
มีไรปรึกษาหรือกัน
กับพี่ที่สูง
ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับอันนี้หลายฟัง
รุ่นเดียวกับพี่เลย นะ
โครงการที่เกิดขึ้นต่อไปนี่ที่ผมคิดว่า ก็คือการที่เราจะต้อง ให้
พี่หน่วย
ศิษย์เก่าต่างๆนี่มาช่วยกันพัฒนานะ
ถูกไหมผมรุ่น
เช่นว่าผมคิดวันนี้มีตำรวจมั่งได้มั่งนะก็คิดว่าได้ผมเลยผมคิดว่าเมื่อการวัดนั่นแหละตัวเองรัวเป็นล็อกๆตอนนี้ทำแบบอยู่นะ ข้างหน้านั้นอยากที่ทำ คือระดมทรัพยากรเลยนะอาศัยที่มีน้องๆเนี่ยแหละแต่ที่ได้แก่ได้บัตรรือกัน ผมว่าได้นะเพียงแต่ว่าเราหาแก่ได้เจอ
ผมไม่เข้าวงการ
แต่นี่ก็คงจ่ายเงินหลายล้านเนี่ยผมคิดว่าในโอกาสเจ็ดสิบเก้าปีเทคนิคจะล่องเลยก็จะเริ่มประเกียรติเจ็ดสิบปีก็คุยไปดีประชุมแล้วตอนนี้ถ้าปัดออกแบบก็ก็จะว่าเส้นเหลวกินราคาอยู่ แต่ถึงเดี๋ยวคุยกันอีกที่ว่าเออนี่มันเป็นอัตลักษณ์มากเราเห็นมาเวลาเราไป เราผ่านเนี่ยเอาเป็นว่าเราผ่านกายทหาร รัวก็โอเคนะ พอผ่านไป อันนั้นอะรัวรัวของของ
ตอนนี้ผมไม่เข้า
รัวสาธารณะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรอกครับแต่คิดว่าวันนี้ถึงเวลามาที่เราควรจะ
ที่เป็นลูกกับเป็นลูก
ทำไอ้ข้างในก็โอเคมันก็โอเคอยู่ส่วนหนึงแล้วนะแต่ว่าตรงนี้ต้องห้ามเงินพอสมควรแต่ผมมั่นใจว่า
ได้
จากที่เรามีเพื่อน มีศิษย์เก่าเนี่ยผมว่าถ้าเราร่วมจริงๆนะ ก็เห็นผมคุยหลายคนเลยที่ผมมีโอกาสรู้จักศิษย์เก่าเทคนิคนะที่เป็น มันบอกเพื่อนพุ่งหรือว่าคนไม่รู้จักเขาก็ยินดีนะเพียงแต่ว่าถ้าเราทำให้จัดเจนตัวใดผมว่าก็เราช่วยอันนี้อยากจะว่า จะบอกกับเพื่อนก็ได้นะเพราะเรารุ่นเดียวกันนะวะนะเรารุ่นรุ่นกันเป็นเพื่อนกัน นะทีมช่างยนต์ต่างหลายลองไปช่วยกันคิดแล้วว่าตรงเนี้ยมาเป็นคณะทำงานกัน ผมผมทำแน่นอนเลยครับไอ้ส่วนมันดีสำเร็จแค่ไหนก็มันไม่ได้ตัวผมหรอกต้องทุกคนช่วยกันแต่ผมมั่นใจว่า ถ้าเราคิดและเราทำ มันก็เกิดขึ้นได้เพราะผมก็ทำงานหลายๆเรื่องที่มันก็ต้องจ่ายเงินนอกกันนะแต่ว่าต้องต้องต้องอาศัยพลัง จากหลายๆฝ่ายของผู้นำท้องถิ่นหรือว่า
ไม่ได้ ต้องรู้เรื่อง จำไม่ได้นะพี่ถามตอบได้
คนที่เกี่ยวข้องต่างๆอันนี้นี่นี่แรกให้ฟังนะครับ
เดี๋ยวต้องพี่ถามตอบได้
ในส่วนอื่นๆคุณภาพของการศึกษานี่อันนี้สำคัญนะอย่างที่บอกว่า เราต้องต้องเล่แหละให้เด็กได้มีทักษะนี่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 ต้องเอากันจริง เราบอกครูเลยว่าคือคือ
ปีหากว่าตั้งคนไปนะปีนั้น
เราต้องทำให้เด็กเรามาจบไปแล้วต้องต้องมั่นใจว่าทำงานได้
จำได้ไม่ได้ไม่รู้ ว่างเลย
นะครับต่างอาชีพส่วนตัวหรือราชการก็แล้วแต่อันนี้ผมผมให้ความสำคัญ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสนะเอาถ้าพูดไปก็ยาวไล่เรื่องนะตามปีหน่วยกันเลยกันนะเพราะว่าทั้งหมดนี่ก็คือคือคือแหล่งที่ประชุมตลอดผมประชุมกับครูเนี่ยมากเลยนะทุกวันเนี่ยเพื่อที่จะ ห้าจุดลงตัวห้าจุดที่มันควรจะเป็นนั่นนะคุยกันตลอด แต่ก็เดินไปห้าเขานะครับเดินไปห้าเขา ทำงานกันแบบง่ายๆแต่ที่ว่ากับผมบอกเลยผมอยู่ที่ไหนกับผมเหมือนบ้านผมผมถือว่าผมอยู่ที่ไหนเหมือนบ้านผมผมเต็มที่แหละนะครับจะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีผมไม่ว่าแต่ผมทำเต็มที่นะครับนี่คือคือนิสัยผมปนะ ครับก็คิดว่าในโอกาสที่ได้รู้จักกันแล้วนะครับอยากจะเรียนเชิญถ้ามีโอกาสหรือว่าผ่านเข้าไปเทคนิคก็อย่าได้เกรงใจเข้าไปนั่งคุยนะที่ห้อง เอาเป็นว่าสบายๆกันนะเข้าไปห้าได้พูดคุยเพื่อจะได้แนะนำ ให้ผมได้ทำไรมั่งได้ปัญญานะครับให้ผมได้พัฒนาได้บ้างหรือพวกเรามีมีกำลังไรมั่งก็มาช่วยกันดูแลพระเนกช่างยนต์ก็ได้หรือว่าในภาพรวมก็ไม่ได้ขัดข้องไรทั้งสิ้นนะอันนี้โดยได้ใจจริงๆแต่ก็ มีไรที่จะให้ผมได้ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับก็ให้คิดว่าเป็นปักพวกกันพุ่งกันนะเอาเอามานะ เบอร์โทรศัพท์ผมจดก็ได้นะเพื่อว่าไม่ต้องให้นำบัตรกันนะเพื่อมีไรจดแต่ถ้าไม่จดก็
เดี๋ยวผมผมผมจะได้
บอกกันเลยนะ เพื่อมีไรโทรหากัน
ผมมีจะจะได้
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าเจ็ดสี่เก้าสองแปดนะตามจันเจริญกันได้นะครับเอาเป็นว่ามาช่วยกันพัฒนาเทคนิคการให้ ให้มันให้มันดีนะครับที่ผ่านมาก็ดีอยู่แล้วผมมาต่อยอดกันเลยกันนะครับก็ทำดีไว้แล้วแหละรุ่นปีๆและต่างๆ ก็ผมนี่เป็นพ่อคนที่สิบสามพอดีนะพ่อหลินดีได้ก็รู้จักพี่เพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าคนทำงานด้วยกันเพราะผมเป็นพ่อที่ว่าผมเป็นพ่อหน้านะรู้จักปีๆโอเคที่ว่าตั้งแต่พ่ออังกฤษพ่ออะไรพ่อหลินดีพ่อวิทยาได้ผมรู้จักพี่ พอผมเมื่อกับเด็กรุ่นล่างๆก็เลยเป็นพ่อสุเมธเนี่ยก็นับถือเป็นพี่ชายกันนะพี่ ก็ถึงมาถึงโอกาสที่ผมมาได้ทำงานตรงนี้ก็คือร่มผมไรเนี่ยถือเป็นพี่ชายนะครับ เพียงแต่ว่าผมก็ต้องต่อยอดจากเขาไม่ใช่นั้นได้ทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณ ศิษย์เก่าช่างยนต์นะที่ได้พบวันนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับ เราถูกตั้งเทวลามาในอื่นจัดกันเหมือนกันก็เชิญผมก็ไปพูดคุยแบบนี้นะครับ ครับขอบคุณอีกครั้งหนึงครับสวัสดีครับ
ศิษย์เก่าครั้งแรกเราวันนี้ สิ่งที่มันเกิดประโยชน์พ่ออได้มาเจอกับเราได้นำเสนอเรื่องที่ว่าเทคนิคเราจะพัฒนาไปทางไหนมันคาดเป็นอะไรอยู่บ้างนะคือทุกคนก็ได้ได้รับรับรู้แล้วนะเพื่อต่อไปผมจะช่วยประสานกับเพื่อนเพื่อนทุกคนเพื่อพ่อเขาอยู่เขาโทรมาผมว่าเออนี่คาดอยู่นะช่างยนต์รุ่นเราเนี่ยสามารถช่วยได้หรือรุ่นน้องรุ่นพี่ที่เราจะเลี้ยงรุ่นช่างยนต์ทั้งหมดเราเลี้ยงรุ่นเราสามารถประสานกับรุ่นน้องรุ่นพี่ได้หมด ว่าช่างยนต์เนี่ยจะช่วยพัฒนาเทคนิคเราไปได้อย่างไรได้ลักษณะไหนนะอยู่ที่พวกเราทุกคนนะจะช่วยกันแต่ปีหน้าต้องจัด เลี้ยงรุ่นช่างยนต์ต่อไปลาวอย่ามันคาดเดี๋ยวมันคาดไปต้องปีเนี่ย
ดับดับคืนนี้ดับดับเดี๋ยวดับดับไอ้วันขึ้นเทนไอ้
อ่า ต่อไปก็ขอบคุณแล้วการใกล้อีดองเพลงอ่ะเชิญใกล้นำเสนอได้เชิญครับ
ไปว่าว่า
ขาดยาเหล็กไม่ได้ครับ
เออเอาเลยเอาเลย
มันต้องยาเหล็กมันต้องขึ้นแรง
เออเล็กเลยเล็กเลย
อาจารย์ตาหน้าไม่เข้ามาที่เดี๋ยวต้องให้อาจารย์ตาหน้าเข้ามาก่อน
อ่ามึงลองเล่นในคนข้างในกัน
ใครได้ลองเพลงรอผู้หญิงกันขึ้นมาลองนี่หนังแกคุณเธอมันขึ้นมาลองกับโกกับผมเนี่ยก็เดี๋ยว
ได้ได้ได้เดี๋ยวได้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 
รอสักครู่
ได้
แล้วเป็นการเป็นงานแล้ว